อ้าวสวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike ครับ
และผมครับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้
ผมนนท์ยิ้มหวานครับ
นี่มาทำอะไรกันสองคน
ฮะ
สมัครร้องเพลง
สมัครร้องเพลง
ร้องเพลงแนวไหน
เอ้าร้องเพลงไหน10 20 30 40
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
โอ้โหกองโคตรรัวเลย
กำลังคล่อมจังหวะอยู่
คล่อมจังหวะ
อ่ะคล่อมจังหวะ
มึงไม่งั้นกองไม่ต้องมี
กองไม่ต้องมี
กองไม่ต้องมี
อ่ะโอเคกองไม่ต้องมี
แนวไหน
ฮะ
แนวไหน
แนวเนี้ย10 20 30 40
เดี๋ยวเดี๋ยว เลิก
อ่ะ ไม่ต้อง beatbox เหรอ
ไม่ต้องบีดบล็อก
10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40 ผมมีบัตรทอง
เฮ้ย เฮ้ย ผมมีบัตรเงิน
ผมมีบัตร30
ไม่บัตรรับรองไม่มีเลย
บัตรรับรองอันนี้
บัตรรับรองไม่มีเลย
10 20 30 40 10 20 30 40 ผมมีบัตรทอง
10 20 30 40ผมมีบัตรเงิน
มีบัตรรับรอง
ผมมีบัตร30ฮะ
10 20 30 40 10 20 30 40 เจ้าลงใต้
ผมชอบขึ้นเหนือ
ไปไหนวะ
โอ้โห
โอ้ ขออีกรอบ
เอ้า10 20 30 40ผมชอบขึ้นเหนือ
30 40ชอบขึ้นเรือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
โอ้โห จบแล้วไอ้สัตว์จบ เอามึงเล่นอย่างนี้กูเล่นไงมึงจบแล้ว
กูช่วยด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์
แล้วกูอะ โอ้โหไม่ที่เตรียมกันมานี่คือ
ไม่ให้ไปเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเข้าสมองมึงเลย
แม่งปิดจบคนเดียวเลย
โอ้โหเอ้ารีวิว
อ้าว ครับผม
รถเข้าใหม่1 2 3 4 ลำวันนี้
4 คัน
CBR 650R ปี 2019 สีแดงสติ๊กเกอร์ลายเขี้ยวบ่งบอกถึงความดุดัน
อ่ะ โอ้โห ครับผม
นะยางหน้าหลังใหม่ๆท่อ slip-on ปลาย SC ตูดมดมีแล้วครอบถังคาร์บอนมีแล้วชิวหน้าแต่งมีแล้วมือเบรกมือคลัตช์แต่งมีแล้ว
ครับ
รถสวยใสสภาพน้องๆป้ายแดงคันนี้มาอยู่ที่ 17,000 โล
โอ้ย โอ้โห
199,000 พอ
199,000
คันต่อมา Suzuki GSX S750 ปี
ครับ
2017 สีน้ำเงินดำมาพร้อมโช้คหน้า upside down สีทอง
ครับ
กระจกปลายแฮนด์ชิวหน้าแต่งนะการหม้อน้ำท่อ slip-on ปลาย Akrapovic ยางหน้าหลังใช้ได้ครอบถังคาร์บอน
คาร์บอนหลายชิ้นนะ บางคนหลังคาร์บอน
บางโคนหลังคาร์บอนนะไมล์คันนี้อยู่ที่ 26,000 โล
โอ้ย
ดุดันเร้าใจมาก
ครับผม
ดุดันเร้าใจแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 149,000 พอ
149,000
คันต่อมาราคาโคตรโจร Ducati Scrambler ปี
อ่ะ 15ใช่ไหมปี 2015
2015 นะมาพร้อมถังสีดำลายข้าง Scrambler
ครับผม
Ducati Scrambler X นะท่อเป็น slip-on ปลายซาร์
ไปซาร์
โอ้โหท่อซาร์ท่ออิตาลีนะเบาะหุ้มมาใหม่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ครับ
ยางหน้าหลังใช้ได้ชิวหน้าแต่งมีแล้วปลอกแฮนด์แต่งมีแล้วโดยรวมถือว่าสวยจบพร้อมใช้งานไมล์คันนี้อยู่ที่
ปึ๊บ
40,000 โล โอ้โหดูเสียงท่อเลย โอ้โห โคตรลั่นนี่น้อง ลั่นสุดๆสภาพแบบนี้เทพๆแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ
ครับผม
135,000 พอ
135,000
คันสุดท้าย Yamaha XSR 900 Dark Side of Japan นะตัวนี้ก็คือเป็น
ครับผม
รถโครงสร้างพื้นฐานเดียวกับ
MT09
MT09 นะ
MT09
ตัวนี้เป็น XSR 900 ทรงคาเฟ่เลโทไฟหน้าบ่งบอกถึงความ
ครับ
เป็นคลาสสิก
เป็นคลาสสิกแต่ว่า
ยางออกแนวเขาเรียกว่า
ตะกุยนิดนึง
ยางเป็นสายลุยนิดนึงยางเป็นสายลุยนิดนึงนะไม่ใช่เป็นยางเรเดียนจ๋า
สายลุยนิดนึง ครับ
นะเบาะนี่ก็เป็นเบาะทรงวินเทจ
ครับ
ถังนี่ก็เป็น wrap สติกเกอร์
แรปสติ๊กเกอร์
สีดำลายขน เฮ้ยโอ้โห
ให้มันเป็นลายขนๆแบบคล้ายๆ
ปกติสีเทานี่สีเดิมมันเป็นลายอลูมิเนียม
R1M ใช่เป็นลายอลูมิเนียม
ลายอลูมิเนียมขัดขน
ครับ
อันนี้เป็นดำขน นะ ครอบเครื่องมีให้เรียบร้อยแล้วเกียร์โยงมีแล้ว
ครับ
spool ยกหลังมีแล้วนะมือเบรกมือคลัตช์แต่งมีให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โหเฮ้ย ปั๊บสภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 175,000 พอ
175,000
สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ เอาอีกรอบไป
0628352742 ฮะ
เอาอีกรอบนะ
อีกรอบอ่ะมา
อ่ะ10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบขึ้นเหนือ
10 10 40 ชอบขึ้นใต้
ชอบขึ้นได้
ลืมเลยเอาของไอ้นนท์มาเล่นเฉย
เอาไปเอา10
โอเค
20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงิน
30 40 10 20 30 40มีบัตรทอง
ผมมีบัตรรับรอง
ผมมีบัตร30
30 40 10 20 30ผมชอบขึ้นเหนือ
10 20 30 40 ชอบขึ้นใต้เรือ
ผมชอบขึ้น
ลืมแล้ว
พอแล้ว
พอเรารีวิวเยอะๆมันก็ลืมเฮีย
แล้วที่เตรียมมา
ฮะโอ้แม่
เอ้ยมันมีคอมเมนต์หนึ่งไว้บอก
ครับผม
ทรงเฮียนกจัดไปเนี่ยทรงผมมันนะ
ครับ
เหมือนตัวกระปะในหนังญี่ปุ่นเลย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค